วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 8 มิถุนายน 2567 เป็นวันมงคลเป็นวันเกิดของคุณแม่ภัตริยาดวงศรีจันทร์ได้มาทำบุญ การทำบุญในวันนี้ก็ถือว่าเราได้ปรารภ วันเกิดอายุครบ 48 ปี ถือว่า เราได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกปีหนึ่งดังนั้นก็จะได้ปรารภธรรมะสักเล็กน้อยก็คือเรื่องของความกตัญญูกตเวทีเราญาติโยมลูกๆทั้งหลายก็คงจะได้ยินเรื่องของทรพีทรพา ในรามเกียรติ์ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งดังนั้นก็จะได้นำ เรื่องทรพาทรพีมาเล่าเป็นเครื่องประดับสติปัญญาแก่ญาติโยมสักเล็กน้อย คือท่านกล่าวไว้ว่าที่ประตูทางขึ้นสวรรค์ซึ่งเป็นที่อยู่ของพระอิศวรมียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่านนทการเป็นผู้เฝ้าประตูทางขึ้นสวรรค์นนทการยักษ์เนี่ยก็ไป หลงรักนางมาลีซึ่งเป็นสนมของพระอิศวรก็ไปพูดหยอกล้อ นางมาลีก็เลยไป ฟ้องพระอิศวรพระอิศวรก็เลยสาป ให้นนทยักษ์เนี่ยลงมาเกิดเป็นควายเผือกชื่อว่าทรพา จะพ้นคำสาปได้ก็ต่อเมื่อ ถูกลูกของตนเองนี่ฆ่าพอนนทยักษ์ลงมาเกิดเป็นควายอยู่ในป่าหิมพานต์เป็นควายเผือกตัวงามมีกำลังมากแล้วก็มีนางควายเป็นบริวารถึง500ตัวพอพวกนางควายคลอดลูกออกมาเป็นตัวเมียเนี่ยก็จะเอาไว้ ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะฆ่ากำจัดเสียทีนี้ก็มีนางควายตัวหนึ่ง พอตั้งครรภ์แก่แล้ว ก็กลัวว่าลูกนี้จะคลอดออกมาเป็นตัวผู้กลัวจะถูกพ่อฆ่าก็เลยหนีไปซ่อนอยู่โน่นถ้ำสุรการพอคลอดลูกออกมาก็ปรากฏว่าเป็นตัวผู้นางควายนิลกาสรเนี่ยก็เลยฝากให้เทวดาซึ่งอยู่ในถ้ำนี่เลี้ยงเทวดาทั้งหลายก็ยินดีแล้วก็เลี้ยงลูกของนางควายตัวนี้แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าทรพีแล้วเทวดาก็มารักษาเขารักษาขาของควายนี้พอเจริญเติบโตขึ้นควายทรพีเนี่ยก็ออกจากถ้ำแล้วก็ติดตามพ่อของตนเองแล้วก็ไปวัดรอยเท้ากับพ่อว่ารอยเท้าของเราเนี่ยเสมอกับรอยเท้าพ่อหรือยังก็ไปแต่ละวันเนี่ยก็ออกจากถ้ำไปวัดรอยเท้ากับพ่อพ่อไปที่ไหนก็แอบติดตามไปแล้วก็ไปวัดรอยเท้า ทีนี้พอเห็นว่ารอยเท้าของตนเองใหญ่เท่ากับพ่อแล้ววันหนึ่งก็ไปท้าสู้กับพ่อ ในที่สุดพ่อทรพานั้นก็ถูกลูกคือทรพีนี่ ฆ่าตายเนี่ยเราก็เลยเรียกคนที่อกตัญญูฆ่าพ่อเนี่ยว่า คนทรพีเนี่ยเรื่องนี้มันก็มีมาอย่างนี้แหละก็คือคนอกตัญญูคน ไม่รู้จัก คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเรียกว่าเป็นคนทรพีทีนี้พอ เจ้าควายทรพีฆ่าพ่อเสร็จแล้วก็เกิด ยิงพยองหึกเหิมไปท้าสู้กับพวกเทวดาทั้งหลายเทวดาเหล่านั้นก็พากันหลบพากันหลีกหนีไม่อยากจะสู้ ก็เลยออกอุบายให้ควายทรพีเนี่ยโน่นไปสู้กับพระอิศวรโน่น ควายทรพีก็ไปท้าสู้กับพระอิศวร พระอิศวรก็เลยบอกพญาพาลีให้ไปสู้กับ ควายทรพีแทน พญาพาลีก็นัดกัน เข้าไปสู้อยู่ในถ้ำสุรการ ก่อนที่จะเข้าไปในถ้ำเนี่ยก็มาตกลงกับน้องชายชื่อว่าสุคลีบเนี่ย บอกว่าพี่จะเข้าไปสู้กับควาย ทรพีอยู่ในถ้ำนะ7 วัน 7 คืนให้เจ้าไปสังเกตไปดูแต่ละวันเนี่ยถ้าหากว่าเลือดที่ไหลออกมาจากถ้ำเนี่ยสีแดงเข้มเนี่ย ก็ให้เจ้าเข้าใจว่าควายตายแล้วพี่ชนะแต่ถ้าเลือดที่ไหลออกมาเป็นลักษณะจางๆใสๆเนี่ย ก็แสดงว่าเป็นเลือดของพี่พี่นี่แพ้แล้วก็ให้เจ้าเนี่ยเอาก้อนหินปิดถ้ำ ขังไอ้ควายทรพีนี่ให้ตายอยู่ในถ้ำนั้นนะ อย่าให้ออกมาได้ จากนั้นควายทรพีกับพญาพาลีเนี่ยก็เข้าไปสู้กันอยู่ในถ้ำสู้กันอยู่จน7 วัน วันที่7เนี่ย ต่างฝ่ายก็เหนื่อย พญาพาลีก็เลยถามว่านี่เจ้าทรพี ทำไมเจ้าถึงมีกำลังเรี่ยวแรงมากมาย เจ้าได้รับการเลี้ยงดูอารักขา รักษาจากใคร เจ้าควายทรพีก็ลืมนึกถึงเทวดาที่รักษาเขารักษาขาตนเองให้มีพลังอันวิเศษเนี่ย ก็เลยพูดออกไปเลยว่า จะมีใครหน้าไหนมารักษาเรา เราเก่งเรามีกำลังเนี่ยก็เพราะตัวของเราเอง ไม่มีใครมารักษาเราหรอกพญาพาลีก็เลยประกาศไปว่า เทวดาทั้งหลายผู้ที่รักษาเขาก็ดีรักษาขาควายทรพีนี้ก็ดี ท่านได้ยินแล้วไม่ใช่หรือว่า เจ้าทรพีเนี่ยมันเนรคุณ มันไม่นึกถึงบุญคุณที่ท่านได้รักษาเขารักษาขาของมันไว้ พวกท่านจะรักษามันไปทำไมอยู่นะ เทวดาเหล่านั้นก็เลยพากัน หนีจากเขาจากขาของควายนั้น ควายนั้นก็เลยสิ้นฤทธิ์เลยอ่อนเป็นเหมือนกับควายธรรมดานี่แหละกำลังแรงก็หายไปที่จะเดิน ที่จะสู้ก็หมดไปในที่สุดก็ ถูกพญาพาลีฆ่าให้ถึงแก่ความตาย พอตายแล้วทีนี้เลือดก็ไหล ออกมาแล้วขณะนั้นพวกเทวดาก็ยกย่องสรรเสริญแซ่ซ้องสาธุการบันดาลให้ฝนตกลงมาในถ้ำนั่นนะพอฝนตกลงมาก็ล้างเลือดซึ่งปกติเลือดควายเนี่ยสีแดงเข้มทีนี้พอผสมกับน้ำฝนเนี่ยมันจะเป็นจางๆใสๆพญาสุครีพซึ่งอยู่ข้างนอกก็ไปสังเกตดูว่าตอนนี้ใครชนะใครแพ้ ก็พอดีไปเห็นเลือดที่ไหลออกมาเนี่ยเป็นเลือดจางๆใสๆ โอ้พี่เราพญาพาลีแพ้แล้ว ก็เลยตัดสินใจเอาก้อนหินเนี่ยปิดปากถ้ำไว้พญา พาลีซึ่งอยู่ในถ้ำน่ะ ก็นึกว่าน้องของตนเองเนี่ย หักหลัง แล้วก็ ระเบิดพังถ้ำออกมามาต่อว่าน้องชายของตนเอง นี่ก็คือยก ตอนที่ ว่าคนเนรคุณคนไม่รู้จักบุญคุณของ ผู้ที่มีบุญมีคุณกับตนเองนี่ย่อมไม่มีความเจริญ แล้วก็เป็นต้นเรื่องหรือว่าใครก็ตามที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ย คนทั้งหลายเขาก็เรียกว่าคนทรพีคนไม่รู้จักบุญคุณ ของผู้อื่น มีความสุขความเจริญได้ยากคนประเภทนี้ เพราะฉะนั้น พุทธภาษิตอภิวาทนสีลิสนิจจังบุทธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพลังเนี่ยซึ่งมีคำแปลว่าธรรมทั้งหลายสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ คำว่าผู้ใหญ่เนี่ยมีอยู่สามประเภทนะ ที่เราจะเคารพอ่อนน้อมเนี่ยหนึ่งก็คือวยบุตโธ คือ ใหญ่กว่าเราด้วยวัย อายุมากกว่าเราสอง คุณบุตโธ เจริญกว่าเราด้วยคุณอย่างเช่นพระภิกษุหรือเจ้านายของเราผู้บังคับบัญชาเนี่ย เราก็ควรให้ความเคารพสามก็คือชาติบุตโธ เป็นผู้มีชาติสูงกว่าเรา เจริญกว่าเรา อย่างเช่นพระเจ้าแผ่นดิน หรือพระบรมวงศานุวงศ์ต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีอายุ วรรณะสุขะพละ เจริญรุ่งเรือง เหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่มีคุณกับเราก็ควรจะให้ความเคารพตอบแทนบุญคุณของท่านไม่เป็นคนอกตัญญูไม่เป็นคนทรพี ดังเรื่องที่ อาตมาหลวงพ่อได้พูดให้ฟังนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ขอฝาก ญาติโยมทั้งหลายได้เอาไปพิจารณา ในที่สุดนี้ก็ขอ อำนวยอวยพรอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในสากลโลก จงมาปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันอันตราย ให้เราท่านทั้งหลายเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณธนสารสมบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ